โอ้โหครับวันนี้มาให้ดู ตาสองชั้นนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับได้ยินเสียงขอ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับนี่นะครับ โอ้โห ถ้าใครได้ยินเสียงแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ได้รู้หน่อยครับพอดี วันนี้บังเอิญเพิ่งมาเจอน้องครับหลังทำไปแค่
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆเลยทำไมชั้นตาเราสวยอย่างนี้เนี่ย
คุณหมอให้มาค่ะ
นี่นะครับคุณหมอให้มาครับ
<laughs>
ก็อันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้รับรู้หน่อยครับว่าได้ยินเสียงแล้วนะครับ พอดี เราจะมีเคสตาสวยๆมาให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวมาคุยกับเขาเลยครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะสายป่านค่ะ
น้องสายป่านนะครับ
ใช่ค่ะทำ
อายุอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุยี่สิบหกค่ะ
อ่านี่เป็นเคสตาอายุยี่สิบหกนะครับเผื่อต้องบอกไว้ก่อนเพราะไลฟ์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ถามอายุคนไข้จะบอกเกินก็กระไรอยู่จะบอกน้อยก็ไม่ได้อ่าเราถามคนไข้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
อายุยี่สิบหกปี
ใช่ค่ะ
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อสายป่านค่ะอายุยี่สิบหกปี
อ่า อ่าตอนนี้น้องสายป่านนะครับมาทำตานะครับครบ
ค่ะ ห้าเดือนแล้วค่ะ
ห้าเดือนนะครับอ่าเดี๋ยวลองลองถือถือเทียบกันหน่อย
ค่ะ
อ่าถือด้านนู้นด้านนู้นอ่านี่นะครับ ผมก็ มาให้ดูปัญหาเดิมของน้องนะครับจะเป็นชั้นตาหลบในนะครับ และนี่คือตอนนี้คือโอ้โหเป๊ะแบบ ไม่รู้จะเป๊ะไงอ่ะเดี๋ยวฟังเขามาเล่าดีกว่าผมจะไม่รบกวนคนไข้นานแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นที่มาทำที่นี่คืออะไรครับผม
ก็คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหน้าง่วงค่ะ
หน้าหน้านี้คือง่วง
แล้วก็ หน้าง่วงแล้วก็ไม่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากทำตาสองชั้นให้ดูแบบสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วตอนนี้เนี่ยมันดีขึ้นไหม
ตอนนี้คือรู้สึกว่าชอบมากเพราะว่าตาก็คือตื่นมาก็คือสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหน้าก็คือดูไม่โทรมเพราะว่าตาสดใส
อ๋อ อ่าแล้ว
ค่ะ
feedback feedback เป็นไงบ้าง feedback
feedback คือดีมากมีแต่คนถามว่าไปทำตามาเออรู้สึกแบบหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามมาหลายคนเหมือนกันก็แนะนำไปเยอะค่ะ
อ๋อ โอ้นี่นะครับ แนะนำแล้วมีคนมาทำตามไหม
ก็มีคนทักมาหลายคนนะคะ
จากเราเลยนะ
ใช่
คือเราเป็นเคสตัวอย่าง
ค่ะ
แล้วความเจ็บปวดในการทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีค่ะเท่ากับศูนย์
จริงเหรอ
<laughs> จริงจริง จริงๆค่ะก็คือไม่เจ็บเลยตั้งแต่แบบฉีดยาชาจนแม้จนกระทั่งแบบตัดไหมก็ไม่เจ็บค่ะ
อ๋อ ตัดไหมก็ไม่เจ็บด้วย
ค่ะ
เขาใช้อะไรตัดเขาเขี่ยให้หรือยังไง
มองไม่เห็นค่ะ
มองไม่เห็นคือหลับตาเดียว
<laughs> ค่ะ
มาที่นี่คือนอน
ใช่ค่ะ
หลับตาตื่นมาคือไหมหลุดหมดแล้ว
ใช่ ตื่นมาคือสวยเลยค่ะ
โอ้โหนะครับผมนี่คือจากปากน้องเขาเลยเราใช้เวลาทำตาเนี่ยอย่างเงี้ยใช้นานนั้นใช้เวลาทำนานมันในเคสที่คล้ายๆเราเงี้ยสำหรับใครที่ดูอยู่
น่าจะสักประมาณยี่สิบนาทีได้ค่ะก็คือไว
ยี่สิบนาทีเองเหรอ
ไวมาก
ทำไมไวจัง
ค่ะ
พี่ฝังข้าวนี่ยังสามสิบนาทีเลย
<laughs> คุณหมอทำไวแล้วก็มือเบาด้วยค่ะ
โอ้โหนี่
ไม่เจ็บเลย
อ่ะคราวนี้มาดูผลงานกันนะครับใครที่ตอนนี้ดูอยู่นะครับผมขออนุญาตเข้าใกล้น้องนิดนึงนะครับช่วงนี้ เข้ามาใกล้มากไม่ได้ครับแต่นี่ก็คือสำหรับผมนี่คือใกล้แล้วนะ ใกล้กว่านี้คือโดนหน้าแล้วอ่าให้ดูชั้นตานะครับ อ่าอ่าไหนหนูหนูรับตาหน่อยรับตาหน่อยนี่นะครับรอยแผลนะครับ อ่าใครที่บอกว่าทำตาแล้วจะมีรอยแผลไหมมันจะเจ็บปวดมันจะบวม กี่เดือนกี่วันห้าเดือนแล้วจะเป็นยังไงหกเดือนแล้วจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือให้ดูกันเลยนะครับหลังทำไป ห้าเดือนนะครับรอยแผลนี่คือ
ห้าเดือน
กลายเป็นรอยพับนะเห็นเห็นรอยแผลตัวเองยัง
เห็นแล้วค่ะ
มันเหมือนรอยพับเลยปะ
ใช่ค่ะอันนี้ขนาดแบบไม่ได้ทายาสม่ำเสมอด้วยนะคะก็คือไม่เป็นรอย
ทำไมไม่ทายาล่ะ
ทำไมไม่ใช้
เป็นเด็กดื้อเหรอ
<laughs> ไม่แต่ว่าแบบว่าก็ดูดิมันก็แบบไม่ได้เห็นเป็นรอยแผลอะไรแล้วก็ไม่เป็นคีลอยด์ด้วยเพราะว่าปกติเป็นคนที่แบบเป็นคีลอยด์ขนาดทำจมูกยังเป็นคีลอยด์เลยค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วตอนทำตากับจมูกอันไหนเจ็บกว่ากัน
อ๋อ
จมูกเลยค่ะ
จมูกแต่แต่ว่าไม่ไม่ได้ทำที่นี่นะ
<laughs> ไม่ได้ทำที่นี่ค่ะ
อ๋อคือจมูกทำแล้วมันเจ็บ
เจ็บค่ะตอนฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำตา
ไม่เจ็บค่ะไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่เจ็บ อันนี้คนไข้พูดเองนะ
confirm ค่ะ
สำหรับใครที่กลัวเจ็บ ไม่ต้องกลัว
ใช่ค่ะ
อ่านี่นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมจะให้ดูชั้นตาของน้องนะครับ
นี้ชั้นตาห้าเดือน
โอ้โห
ห้าเดือนค่ะ
ธรรมชาติมากเลยอ่าแล้ววันนี้มาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
วันนี้มา follow up กับคุณหมอค่ะ
โอ้เขา follow up กันยันห้าเดือนเลยเหรอ
ใช่แล้วคุณหมอก็จะนัดอีกสามเดือนด้วยค่ะ
โอ้โห
เขาเขาฟอเขา
<laughs>
follow up มากี่กี่ครั้งแล้วฮะ เขาจำได้ไหม
หนู หนูมาบ่อยเหมือนกันค่ะตอนช่วงแบบยังไม่ตัดไหมก็มาทำแผลทุกวันนะคะ
มีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีค่ะ
และ follow up วันเนี้ยเขาคิดเงินไหม
ไม่คิดค่ะ
คุยกับหมอเนี่ยหมอคิดตังค์มาค่าตัว
ไม่เลย
ไม่คิดเลย
แล้วแล้วเป็นหมอหมอที่ผ่าเราไหม
ใช่ ใช่ค่ะเป็น
คือหมอที่ทำกับเราเราทำกับเขา
จ้ะ
โดยตรง
จ้ะ
โอ้โหนี่นะครับ
คุณคุณหมอท่านไหนครับ
คุณหมอขันติค่ะ
อืม
โอ้โหก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่เขานัดมาเนี่ยเขาไม่ได้นัดเพื่อมาบวกเงินเราหรืออะไรเราคือนัดเพื่อมาดูแผลเราจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่จำเป็นต้องนัดก็ได้
ใช่
นี่นะครับ
อืม
ธีรพรคลินิกนะครับอันนี้
แล้วคุณแล้วคุณหมอเขาแล้วคุณหมอเขาพูดพูดยังไงบ้างวันนี้แบบ
ดีมากเลย
วันนี้คุณหมอก็บอกว่าเออชั้นตาคือน่าจะได้เท่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือยุบแล้วก็
เข้าที่
เข้าที่แล้วใช่
หมายความว่าความหมายของอาจารย์แพทย์ของคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่า คือเข้าที่แล้ว
ใช่ค่ะ
สำหรับเรา
ใช่ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยจะเข้าที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนบวมนานบวมช้าบวมเร็วอันนี้คือ
อืม
ให้ดูเลยนะครับเนี่ยเพิ่งทำไปห้าเดือนนะครับและอาจารย์บอกว่าเข้าที่
เดือน ใช่ค่ะ
แล้วนะครับอันนี้ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่งให้เพื่อนดูส่งให้ อ่าน้องสาวดูแฟนดูลูกดูเพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่ดูเนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่จะมีมากมายหลากหลายนะตอนนี้
ส่งให้ลูกดู มีมีอายุมีอะไร
เพจเรานี่คนดูมากมายหลากหลายนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเพราะว่าเคสนี้เนี่ยผมมองว่า สวยจริงๆเลยนะครับผม นี่นะครับอ่า แล้วทำไมเราแบบว่าเลือกที่นี่ทั้งที่อื่นมันก็เยอะแยะนะ
เพราะว่าที่นี่คือแบบเห็นว่ามีดาราหลายๆท่านมาทำด้วยแล้วก็ชั้นตาเขาก็คือเป็นธรรมชาติมากๆไม่โป๊ะแน่นอนค่ะมาทำที่นี่
ตอนที่เรารู้ว่ามีดารามาทำที่นี่เราตกใจปะ
รู้สึกตกใจแล้วเพราะว่าแบบเขาทำด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าธรรมชาติ
เพราะว่าที่เนี่ยจะมีรูปดาราเต็มเลยเราจะไม่เผยแพร่นะครับ
ค่ะ
ใครอยากรู้ว่าดาราคนไหนทำให้มาดูที่นี่
ใช่
อ่า
อ่าเราเผยแพร่ไม่ได้แต่เรามีอยู่ใน YouTube
เฮ้ย
อ่า
อย่าพูดงั้นดิ
<laughs> เราจะเก็บไว้ในความทรงจำค่ะ
อ่าเก็บไว้ในความทรงจำนะครับสำหรับใครที่อยากทำตานะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับอ่าแล้วขั้นตอนการรักษาตัวปุ๊บเราทำเสร็จอีกวันหนึ่งเราไปทำงานเลยไหมหรือต้องพักฟื้นหรือยังไง
ก็อีกวันหนึ่งก็ไปทำงานได้ตามปกติเลยค่ะใช้ชีวิตปกติเลย
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเรื่องหลอก
เรื่องจริงค่ะทีแรกวางแผนไว้ว่าแบบจะลางานก็
ลางานเลย
ก็ยกเลิกไปเลยเพราะว่าสามารถไปทำงานได้เหมือนเดิม
โอ้โหคนขยันจริงๆเดี๋ยวนี้เราให้โบนัสเขาหน่อย
แล้วเขาไม่ทักเหรอครับ <laughs> แล้วเขาไม่ทักเหรอครับว่าทำทำเสร็จไปเนี่ยมันต้องมี มีไหมมีรอยบวมอะไรเขาไม่ทักบ้างเหรอฮะ
ก็ มันแบบไม่ได้บวมมากค่ะเพราะว่าน่าจะคุณหมอมือเบาด้วยก็ ใช้ชีวิตปกตินะจริงๆ
อ่าใช้ชีวิตปกติเลยนะครับสำหรับใครที่ดูและอยู่นะครับและอยากทำนะครับคิดว่าได้ทำตามมันน่ากลัวหรือเปล่ามันจะบวมหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงนี่ครับให้ดูนี่ครับสวยๆครับอ่าหลับตาทีนึง
ค่ะ
อันนี้นะครับเคสนี้นะครับเป็นเคสทำไป
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนนะครับอ่าหลับตานิดนึงอ่านี่นะครับอ่าลืมตาหน่อยครับอ่า สวยมากเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากทำนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ การเดินทางมาที่นี่อยู่แถวไหนใกล้ใกล้อะไร
ใกล้ๆกับไอคอนสยามค่ะก็
ไปเที่ยวต่อเลยปะ
เดี๋ยวจะแวะไปค่ะ
อ่าน้องเขาจะแวะไปเที่ยวไอคอนต่อเลยนะครับสำหรับใครที่อยากมาเนี่ยไม่ต้องกลัวเคว้งนะครับมาแล้วไม่รู้จะไปไหน
อ๋อมีมี
มีสถานที่รองรับความต้องการชีวิตของคุณอยู่
แต่ช่วง
คุณ
<laughs> แต่ช่วงนี้รถติดนิดนึงอ่า
รถติดนิดนึงก็เพราะว่าคนนิยมมากันนะครับผม
อ่ามันปลดล็อกแล้วก็มากันนะครับ
นี่นะครับสำหรับใครที่อยากทำตานะครับให้ดูนะครับ อ่า โอเคครับมีใครถามอะไรไหมครับผม แอดขิงมีอะไรถามไหมครับ
อ่าถ้าใครมี สงสัยคำถามอะไรยังไง
อ่า
คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
อ่าคอมเมนต์ให้หน่อยแอดขิง
อ่าผมอ่านคอมเมนต์นิดนึงโอ้ยมีคนชมสวยเยอะมากเลยสวยสวยค่ะสวยแต่งบน้อย <laughs> สวยมาก หวานจังดีดีจ้าหวานจัง สวยค่ะสวยค่ะ
อ่าสวยจนบอกไม่ถูกเลย
อ๋อมีคนถามราคา
ราคาอย่างนี้ดีกว่าผมเนี่ย โดนว่ามาหลายคอมเมนต์แล้วบอกทำไมไม่บอกราคาราคามันอยู่ที่แต่ละบุคคลเพราะบางคนเนี่ยความยากง่ายไม่เหมือนกันบางคนเป็นตาแก้จากที่อื่นมาบางคนไม่เคยทำมาบางคนอายุเยอะบางคนอายุน้อยบางคนมีความกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็มีเพราะฉะนั้นในราคามันจะ
อ่า อืม ต่างกันนะครับ
ต่างกันนะครับ
แต่บอกเริ่มต้นไหม หรือไม่บอก
เริ่มต้นเริ่มต้นที่อันนี้ผมไม่ได้พูดนะไอ้ขิงพูดนะจะจะว่าว่าไอ้ขิงนะ
อ่า อ่าราคาเริ่มต้นทำตานะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่แต่ละเคสไม่เหมือนกัน ผมแนะนำให้มาปรึกษาก่อนนะครับ แต่ราคาเริ่มต้นจริงๆ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
เริ่มต้นในกรณีที่ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรพิสดารมากเท่าไหร่
ใช่ อ่า ถ้าบางคนเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบมาดูราคากันอีกทีนึง
อ่า อ่า
ส่วนใครที่หนังตาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องเล็มหนังตานะครับ
อ่าในกรณีที่บางคนเนี่ยผมเจออายุน้อยแต่กรีดยาวนะเพราะไปทำตามาจนแบบต้องแก้เยอะมากอ่ะ
อ่า อ่านั่น
แล้วต้องอีกอีกราคาหนึ่งเลย
ใช่ เพราะราคาแก้การแก้ตาเนี่ยมันจะยากกว่าการทำตาปกตินะครับ
อ่าอันนี้อาจารย์อาจารย์บอกมาเลยนะ
อ่า
ครับผม
นี่มีคนบอกว่าอยากทำแต่กลัวแผลเป็น
มีแผลเป็นไหม
ไม่ confirm ว่าไม่เป็นแผลเป็นค่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมีคีลอยด์อย่างที่บอกไป แต่ว่าทำตารอบนี้ก็คือกินได้ทุกอย่างไม่ต้องกลัวคีลอยด์เลยค่ะ
อ้าวเรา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 ไม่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 ห้ามอะไรเขาไม่ห้ามเลยเหรอ
ใช่พี่เขาบอกว่ากินได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วเราเชื่อเขาไหม
เชื่อค่ะ กินทุกอย่างเลย
กิน กินทุกอย่างเลย
ใช่
โอ้โห
กินทุกอย่างด้วย แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทายาด้วย
กิน ใช่ค่ะแต่แบบออกมาก็ไม่มีรอยนะคะ
โอ้โหนี่ อ่า
ของเขาดีจริง
<laughs> หมายความว่าเนี่ยเราจะหมอเขาจะนัดอีกทีอีกประมาณสองเดือนสามเดือนใช่ไหม
ๆใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าประมาณสามเดือน
โอ้โอเคครับใครที่อยากจะติดตามน้องเขาต่อนะครับอีกสามเดือนนะครับมาดูการต่อ
จะจะมาใช่ไหม
มาค่ะ
หรือไม่มาก็ได้นะแต่ว่าแต่ว่าต้องมา
แต่คุณหมอบอกคุณหมอบอกเข้าที่แล้ว แต่จะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้
ขนาดเข้าที่แล้วหมอยังนัดอีกนะแล้วมาเนี่ยหมอไม่ได้คิดตังค์นะ
เออ ใช่ครับ
ไม่ได้เอ้ยมาเหรอจะบวกเงินลูกค้าไม่ใช่นะมาคือมาให้ดูแล้วก็มาเช็ค
ใช่ค่ะ
เอาโหนี่สุดยอดเลยนะครับเนี่ยผมต้องบอกเลยนะใครที่อยากจะดูอย่างนี้อีกนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับกดติดตามเพจนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรสวยๆงามๆมาให้ดูอีกครับผมอ่านะครับผมอ่ะงั้นจบเลยเนาะ
อืมก็อาจบเพื่อสถานที่แล้วกัน
อ่าโอเค จบด้วยสถานที่อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
น้องพาไปดูหน่อยว่าอยู่ตรงไหน
ได้ค่ะ
อ่า นี่นะครับอันนี้เราให้คนไข้พูดบ้างครับอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
ก็ธีรธีรพรคลินิกนะคะ อยู่เยื้องๆกับไอคอนสยามนะคะ การเดินทางก็ง่ายมากเลย ติดกับรถไฟฟ้าสายสีทองใช่ไหมคะ
โอ้โหพี่โอ้โหอยากจะท่องสคริปต์มาใช่เลยครับ
ใช่ปะ <laughs> รถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ
ไหนอยู่ตรงไหนชี้ดูหน่อยครับ
ตรงตรงนู้นค่ะ แล้วก็เดินลงมานิดนึง
อันนี้นั่งรถไฟฟ้ามาหรือว่ายังไงฮะ
จริงๆนั่งแท็กซี่มาค่ะ เพราะว่าอยู่ไกล แต่ว่าถ้ามาจากแบบที่ทำงานก็นั่งรถไฟฟ้ามา
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
โอเคครับผมแหมสวยจริงๆเลยอ่ะจบเลยนะเรียบร้อยครับ
ค่ะ